สำหรับร้านค้าที่ขายอาหารสด ของแห้ง ผัก หรือผลไม้ Bplus POS มีเครื่องมือที่ทำให้การขายของคุณง่ายขึ้นด้วยเครื่องชั่งดิจิตอลที่เชื่อมต่อกับระบบ Bplus POS ไม่ว่าคุณจะขายผลไม้เป็นลูก ขายเนื้อสัตว์เป็นชิ้นก็ง่าย ขายตามน้ำหนักก็สบาย หายห่วงเรื่องของสต็อกสินค้า งานขายง่าย และบริหารน้ำหนักสินค้าได้อย่างดี
ช่วยให้ชั่งน้ำหนักอาหารสดได้อย่างรวดเร็ว
และตัดสต็อกง่าย
สามารถติดตามระดับสินค้าคงคลัง จากรายงานสินค้าคงเหลือในคลัง เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจได้ว่ามีสินค้าเพียงพอต่อความต้องการ และน้ำหนักสินค้าไม่สูญหาย ด้วยโปรแกรม Bplus POS
สำหรับท่านไหนที่มีความสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่รายละเอียดนี้ได้เลยนะครับ สนใจติดต่อฝ่ายขาย 085 234 5980 หรือ Line @salebplus